ผมจะบอกว่าอยากทำอะไรให้รีบทำไปเลยมันไม่มีทางที่เราจะประสบความสำเร็จตั้งแต่อย่างแรกที่เราทำครับ
ให้เชื่อในสิ่งที่ทำอยู่ครับเชื่อว่าเนี่ยเราไม่ได้เสียเวลาอยู่ถ้าตราบใดที่เราชอบมันแล้วเราเชื่อมันจริงๆนะฮะก็อยากให้ทำไปและจริงจังกับมัน
ไม่ต้องกลัวที่จะเป็นตัวของตัวเองไม่ต้องกลัวว่าคนอื่นคิดยังไงเรื่องผมไม่ต้องกลัวอะไรแค่เป็นตัวของตัวเองในทุกสิ่งทุกอย่าง
กูทำอะไรอยู่วะตอนนั้นไป spoil มันก่อนไป spoil ว่าเฮ้ยมึงโตมามึงเก่งมากเลยนะรู้เปล่าเนี่ยมึงเตรียม act ไว้เลยมึงจะได้รู้เป็นยังไง
เอาเรื่องจริงนะจะบอกให้ตัวเองกินน้อยๆหน่อยนะคะ
ไม่ต้องเครียดเรียนขนาดนั้นเพราะว่าชีวิตมันไม่ได้มีแค่นั้นนะคะชีวิตมันมีมากกว่าเรียนแน่นอนแต่ก่อนทำเป็นคนบ้าเรียนมาก
ไม่ต้องตั้งใจเรียนก็ได้หยุดตั้งใจเรียนเลยสมัยนั้นเป็นเด็กเรียนมากคิดว่าโตมาเราจะหาเงินได้เยอะไปมาโตมาปุ๊บอ้าวที่เรียนมาแม่งไม่ได้ช่วยในการหาเงินเลยนี่หว่า
ตอนนั้นเราก็ทำในสิ่งที่เราฝันแต่เราต้องแบ่งเวลาให้เป็นครับจุดสำคัญคือการแบ่งเวลา
ให้เขาตั้งใจเรียนเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงเขาอาจจะเจอสังคมหรือว่าอะไรที่ดีกว่านี้ครับ
ไม่อยากให้เขาเปลี่ยนแปลงอดีตหรือว่าอะไรพี่เพราะผมรู้สึกว่าทุกปัญหาที่ผมเจอมาในอดีตยันจนมาถึงตรงนี้ผมคิดว่ามันทำให้ผมเป็นคนในปัจจุบันนี้
คงบอกตัวเองว่าจงอย่ากลัวอะไรที่จะทำอะค่ะอยากทำอะไรก็ทำเลยบางสิ่งบางอย่างมันผ่านเลยเวลามาแล้วเดี๋ยวจะมานั่งเสียดาย
ผมจะบอกกับตัวเองว่าตั้งใจซ้อมกีตาร์ที่เพิ่งเริ่มเรียนอย่าใจร้อนแล้วก็ซ้อมตั้งแต่ basic นะครับโตขึ้นมาจะได้เก่งให้เท่ากับเพื่อนๆ
อยากให้มีความมั่นใจให้มันมากกว่านี้หน่อยเพราะว่าตอนที่เราเด็กๆเนี่ยไม่มีความมั่นใจเลยเราจะทำอะไรเราจะรู้สึกว่าเราผิดหวังไปซะทุกอย่างเพราะความไม่มั่นใจของเราถ้าคุณชอบอะไรคุณก็เริ่มจุดนั้นให้มันดีที่สุด
อยากบอกให้เขาตั้งใจเรียนภาษาอังกฤษเพราะว่ามันสำคัญมากๆตอนโตเนี่ยผมก็ไม่เก่งครับแล้วผมคิดว่าถ้าเกิดเราตั้งใจเรียนในตอนนั้นอ่ะเราไปได้
ให้เขาตั้งใจเรียนภาษาอังกฤษเยอะๆภาษาอังกฤษสำคัญมากก็มีความสุขกับสิ่งรอบตัวไม่ใช่สักเอาแต่เรียนอย่างเดียวอยากจะให้กินนมเยอะๆครับจะได้ตัวสูงบี้รีบทำ YouTube ยิ่งเร็วยิ่งดี YouTube สุดยอดเลยสู้ๆบี้
แล้วคุณล่ะถ้าไปเจอตัวเองตอนอายุ 13 คุณอยากจะบอกกับเขาว่าอะไร